สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงใบซื้อเชื่อในระบบซื้อกันนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เราเข้าไปที่หน้าต่างเมนูค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลื่อนหาใบซื้อเชื่อได้เลยค่ะ ให้เรากดบวกเพื่อสร้างรายการใบซื้อเชื่อได้เลยค่ะ ในส่วนของวันที่นะคะ ก็จะเป็นวันที่ณปัจจุบัน ในส่วนของเลขเอกสารในบิลซื้อ ใบสั่งซื้อใบรับสินค้าถ้าหากว่าเรามีเราสามารถกรอกข้อมูลลงไปได้เลยนะคะส่วนของครั้งนี้นะคะ เราก็จะเพิ่มใหม่นะคะ ให้เรากดบวกค่ะ ในส่วนของผู้ขายนะคะ ให้เราเลือกบริษัทที่เราต้องการได้เลยค่ะ กดบวกเพิ่มสินค้าและบริการได้เลยค่ะ แล้วเราก็เลือกสินค้าที่เราต้องการจะสั่งผลิตได้เลยค่ะทำเช่นเดียวกับใบสั่งซื้อได้เลยนะคะ ในอันนี้เราสามารถในส่วนของการเพิ่มสินค้า การลดสินค้านะคะ เราสามารถทำทำเหมือนกับใบสั่งซื้อได้เลยนะคะ ให้เรากดย้อนกลับเพื่อเป็นการบันทึกค่ะ เราตรวจสอบความเรียบร้อยให้ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เรากดติ๊กถูกได้เลยค่ะ ให้เรากดค้างนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนสถานะพิมพ์ไฟล์ พี ดี เอฟ พรีวิว เอกสาร อีเมล แชร์ลิงก์ คัดลอกเอกสารนะคะ เปลี่ยนสถานะก็จะมีสร้างใบเสร็จซื้อกับยกเลิกนะคะ พอถึงขั้นตอนนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จการทำใบซื้อเชื่อแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ